สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ รูปอาจจะน้อยไปนิดนะคะทุกท่าน แต่ถ้าท่านสนใจอย่างไรท่านสามารถติดต่อผู้ขายเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอช่องทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแปลงนี้ค่ะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด 160 ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านโคกสูง ทำเลดีค่ะ อยู่ในเขตของเทศบาลโคกสูง สามารถเปิดร้านค้าขายของชำ หรือว่าเปิดกิจการหน้าบ้านได้นะคะ มีพื้นที่เหลือด้านข้างด้วยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้สบายค่ะ จะเปิดเป็นร้านค้าและมีพื้นที่จอดรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ปตท. อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้สถานพยาบาล โรงเรียน อยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์ อยู่ใกล้โรงงาน SCG พานา มีบริการดำเนินการด้านสินเชื่อให้ด้วยนะคะ และรับให้คำปรึกษาทุกกรณีค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคา 1,250,000 บาทนะคะ 1,250,000 บาท พิกัดอยู่ที่บ้านโคกสูง ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นโทรติดต่อผู้ขายโดยตรงเท่านั้นนะคะ เพราะ JK โนเองก็มีข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านี้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ